ปิดตำนาน ซี ที สิบสี่ ชิติพัทธ์แทนกลางเตรียมอำลาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปิดฉาก สิบสอง ปี และเป็นแข้ง one man club ของทีม ชิติพัทธ์แทนกลางนะครับผมเจ้าตัวก็ได้เตรียมอำลาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้แล้วนะครับปิดฉาก สิบสอง ปีเต็มในถิ่นช้างอารีนานะครับผมแล้วก็พ่วงด้วยเป็นนักเตะ one man club ที่ค้าแข้งให้กับสโมสรเดียวตลอดอาชีพการค้าแข้งอีกด้วยนะครับโดยแนวรับในวัย สามสิบสาม ปีนะครับผมค้าแข้งกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานมากๆตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับและมีส่วนร่วมกับความสำเร็จของสโมสรด้วยนะครับผมด้วยการคว้าแชมป์ทุกรายการในประเทศไทยนะครับเช่นแชมป์ไทยลีก แปด สมัยนะครับ เอฟ เอ คัพ สี่ สมัย แล้วก็ลีกคัพอีก ห้า สมัยนะครับผมและหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับชิติพัทธ์แทนกลางก็เตรียมจะอำลาสนามอำลาสโมสรอำลาทีมอย่างเป็นทางการนะครับปิดฉาก สิบสอง ปีในการค้าแข้งและเป็น one man club นะครับผมหรือว่านักเตะที่ลงเล่นกับสโมสรเดียวตลอดอาชีพการค้าแข้งนะครับผมโดยแถลงการจากสโมสรบุรีรัมย์นะครับผมก็มีใจความดังนี้ชวนชาวกู สิบสอง มาร่วมบันทึกความทรงจำในการอำลาของแบงค์ชิติพัทธ์แทนกลางผู้เล่นที่เล่นให้กับสโมสรเดียวตลอดอาชีพการค้าแข้ง ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ที่ช้างอารีนาในเกมเปิดบ้านต้อนรับขอนแก่นยูไนเต็ดเวลา สิบแปด นาฬิกามาร่วมเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับก็นี่แหละครับผมคือสารที่สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้เชิญชวนแฟนบอลให้มาร่วมบันทึกความทรงจำนะครับผมในการอำลาสนามของเจ้าแบงค์นะครับสำหรับเจ้าแบงค์ชิติพัทธ์แทนกลางนะครับผมก็ลงสนามรับใช้ปราสาทสายฟ้ามากกว่า สองร้อย นัดกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าโคตรสุดจริงๆนะครับหาได้ยากมากๆในประเทศไทยนะครับที่จะมีนักเตะคนไหนเป็น one man club นะครับแต่เหตุผลที่ทำให้เจ้าตัวนั้นอยู่สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเดียวนั้นก็แฟนๆปราสาทสายฟ้านี่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะครับว่าเพราะอะไรนะครับผมก็ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะแขวนสตั๊ดไปนะครับผมแต่ก็ยังคงทำงานกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อไปแหละครับเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยนะครับผม